เลิกงานมาเหนื่อยจัง ขอกำลังใจหน่อย
ฉีดน้ำหอมมากกว่านี้ ก็หอมนะวะ
วันนี้เราใช้กลิ่นบลูเบอร์รี่ หอมจนแบบว่า
เป็นได้กินน่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห หัวยุ่งเลย เพิ่งเลิกงานนะคะ วันนี้เพิ่งเลิกงานแล้วก็เป็นวันเงินเดือนออกนะคะ วันนี้เดือนเรารวมกันเนาะ วันนี้มาดูกันค่ะว่า วันเงินเดือนออกเนี่ยหมูแอมซื้ออะไรเข้าบ้านนะคะ ซื้ออะไรให้หมูเท่บ้างเนาะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะทุกคน ไปตลาดมาก็ซื้อกับข้าวนะคะ ของโปรดหมูเท่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะไปซื้อของเข้าบ้านอีกรอบหนึ่ง ร้อน ร้อนมากแม่ สาวนักสู้ ผู้ชายต้องอิ่มนะคะ <laughs> อันดับแรกซื้อนมก่อนเลยค่ะ นมที่หมูเท่ชอบนะคะ อันนี้ก็โซนมาม่านะคะ ที่เราต้องติดบ้านไว้ก็คือ มาม่าเผ็ดค่ะ ที่ทุกคนเห็นในคลิปนะคะ มันมาม่าที่ต้องติดบ้านไว้นะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือ ขนมช็อกโกแลต หมูเท่ชอบช็อกโกแลต แล้วก็เบงเบงนะคะ ช็อกโกแลตอีกแล้ว ไปโซนน้ำหมูเท่ก็จะชอบเจลลี่ไฟเบอร์นะคะ นี้หนึ่ง นี้หนึ่ง นี้หนึ่งนะคะ แล้วก็สี่ ตั้งแต่ที่ถ่ายมาไม่มีของที่แอมชอบเลยวะ <laughs> เพราะแอมไม่ชอบกินขนมนะคะ มีแต่หมูเท่ชอบกินขนม ไปค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ โค้ก แค่นี้ แล้วก็หมูเท่ฝึกหนักนะคะ แล้วก็ต้องการสปอนเซอร์ ไข่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาซื้อของใช้ในบ้านแล้วนะคะ มาโซนนี้แหละ เดี๋ยวจะมาเลือกของในบ้านกันค่ะว่าเราจะซื้ออะไรบ้าง ไป ต้องซื้อให้หมูเท่เพราะหมูเท่ร้องบ่อย แต่ไม่ได้ตอบโจทย์หมูเท่ นี่แหละค่ะทุกคน เหตุผลทำไมหมูเท่ได้เงินไปวันละ 20 บาท เพราะว่าหมูแอมซื้อของเข้าบ้านนะคะ 2 อาทิตย์หนึ่งครั้ง เวลาเลิกงานเหนื่อยๆ หมูเท่จะได้กินของอร่อยๆเลย ถึงแล้วนะครับ
อ๋อ หลายอย่าง
ถือของช่วยด้วยค่ะ
ยอดยอด โอ้ เตรียมพิกัดเลย
เลิกงานมาเหนื่อยจัง
หืม
ขอกำลังใจหน่อย
มา ก็หอมนะวะ ฉีดน้ำหอมมากกว่านี้
ไม่ได้ฉีด ฉีดตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้าเลย ป้า กลิ่นทำไมมันอยู่ได้นานแท้ หอมแท้
เราใช้น้ำหอมไง
น้ำหอมอะไร
ป้ายยาอีกแล้ว
ป้ายยาอีกแล้ว
นี่เราใช้น้ำหอมตัวนี้ วันนี้เราใช้กลิ่นบลูเบอร์รี่ หอมปะ
ตัวใหม่ปะ
ใช่ เราใช้กลิ่นใหม่ ลองกลิ่นใหม่ดู นอกใจกลิ่นมิสดิออร์นะคะ ตอนนี้ทางร้านก็มีโปรโมชั่นนะ โปรโมชั่นต้อนรับสงกรานต์ นี่ น้ำหอมขนาดพกพานะคะ โปรโมชั่นต้อนรับสงกรานต์ 10 ขวด แถม 1 ขวด
โอ้
ใช่ แล้วก็แบบขวดใหญ่นะคะ แบบ 5 ขวด แถม 1 ขวด แถม 1 ขวด แถม 1 ขวด แล้วก็ส่งฟรีปลายทางด้วยนะคะทุกคน สามารถคละกลิ่นได้เลย เราเลือกกลิ่นได้เลยว่าเราชอบกลิ่นไหน โปรโมชั่นทางร้านดีมาก 1 ถึง 5 เมษานะคะ 10 ขวด แถม 1 วันนี้แอมฉีดกลิ่นบลูเบอร์รี่นะคะกลิ่นนี้เลย หอมมากตัวนี้โมเท่ยังบอกว่าหอมเลย แอมฉีดตั้งแต่เช้าเป็นไง หอมปะ
หอมตลอด
นี่นะคะทุกคน ช่องทางการสั่งซื้อ สามารถสั่งซื้อตามเพจนี้ได้เลยค่ะ ร้านน้ำหอมพลอยชลบุรี มีหลายกลิ่นให้เลือกเลย โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ต้องใช้ในช่วงสงกรานต์ ซื้อเป็นของฝากกลับบ้านอย่างคุ้มเลยจ้า หอมทุกกลิ่นเลย